สวัสดีค่ะการค่ะเพอร์ชั่นกับ Family วันนี้นะคะเราก็จะพาเกสไปถอนฟันกันนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็อยู่บนรถนะคะ เมื่อกี้นะคะรถก็ยังไม่ออกนะคะ ตอนนี้รถก็ออกแล้วนะคะเกการก็เคยไปถอนฟันแล้วหนึ่งครั้งนะคะ วันนี้ก็จะพาเกสไปถอนฟันคนเดียวนะคะทุกคนถ้างั้นเราไปเจอกันอยู่ที่คลินิกกันค่ะไปกันค่ะแล้วก็กำลังเดินทางไปคลินิกถอนฟันนะคะซึ่ง
ใกล้ถึงแล้ว
คลินิกถอนฟันก็ใกล้ถึงแล้วนะคะคลินิกถอนฟันนะคะ ก็อยู่ใกล้โรงเรียนเกการนะคะทุกคนมาแล้วหนึ่งครั้งนะคะนี่ถึงแล้ว
ถอนฟัน ไหนอะ
นี่นี่นี่
นี่นี่นี่ล่ะ
ถึงแล้วนะคะทุกคนคลินิกถอนฟันนะคะ
เออ คลิน
เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันก่อนค่ะทุกคน
ใช่คลินิก ค่ะทุกคน คนเยอะมากเลยอ่ะ โอ้โห
ยังไม่ได้ที่จอดรถเลย
เรายังไม่ได้ที่จอดรถมาเลยนะคะทุกคนเพราะคนเยอะมาก
ตอนนี้ค่ะเราก็ถึงคลินิกแล้วนะคะ แล้วก็อ่าวันนี้ค่ะพ่อกับเกดก็จะมาทำฟันนะคะ
พ่อไม่ได้ทำฟันพ่อทำอะไร
อ๋อใช่นั่นแหละเราก็อยู่ในคลินิกแล้วนะคะเขามีของเล่นให้เล่นด้วยตรงนู้นแล้วก็มีน้ำ
เรา เราก็รอคิวนะคะคน
ไม่รู้ว่าเกดคือคุณพ่อจะได้ไปก่อนอยากให้เกดไปก่อนมากเลย
เฮ้ย
ของเล่น เพื่อของเล่นด้วย แต่ว่า มีลูกแก้ว แม่เกด เอาเรื่องนั้น
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วเออ
ได้ตอนนี้เกดทำเสร็จแล้วค่ะ ตา ต่อไปตาคุณพ่อ โอเค
เย็ดกัดปากแล้ว